บางคนไม่พูดอะไรมาก แต่ทุกคนกลับอยากฟัง เขาไม่ได้เดินเข้าไปในห้อง เขาเปลี่ยนบรรยากาศของห้อง ไม่ใช่เพราะเขาเสียงดัง แต่เพราะพลังเงียบของเขาดังยิ่งกว่าเสียงใด คนแบบนั้นไม่ต้องอธิบายว่าตัวเองฉลาด แต่ทุกสายตากลับมองว่าเขาน่าเกรงใจ ไม่ใช่เพราะแต่งตัวดูดี แต่เพราะเขารู้ว่าเมื่อไรควรเงียบ และเมื่อไรคำพูดจะมีพลัง เขาอาจไม่ใช่คนที่พูดเก่ง แต่คำพูดเดียวจากเขา กลับทำให้ทุกคนหยุดคิด เขาไม่ยิ้มพร่ำเพรื่อ แต่ทุกครั้งที่เขายิ้ม มันทำให้เรารู้สึกว่า เขารู้มากกว่าที่พูด บางคนไม่ต้องบอกว่าเขารู้ เพราะแววตาเขาแค่เหลือบมอง เราก็รู้ว่าเขามองทะลุทุกอย่าง เวลาเขาเดินผ่าน แม้จะไม่มีเสียงฝีเท้า แต่ความนิ่งของเขาทิ้งร่องรอยไว้ เขาไม่ได้ทำให้คนอื่นรู้สึกด้อย แต่กลับทำให้คนรอบตัวอยากเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นของตัวเอง เขาไม่ต้องอวด แต่ทุกคนกลับอยากรู้ว่าเขาอ่านอะไร คิดอะไร และกำลังวางแผนอะไร เขาไม่เคยขัดจังหวะ แต่ทุกครั้งที่เขาพูด ทั้งห้องเงียบลงทันที เพราะทุกคนรู้ว่าคำพูดนั้นไม่ใช่อารมณ์ชั่ววูบ แต่มาจากความคิดที่ตกผลึก เสน่ห์ของเขาไม่ใช่ในสิ่งที่แสดง แต่มันคือสิ่งที่ซ่อน ไม่ใช่ความเก่งที่ต้องโชว์ แต่มันคือความลึกที่น่าเคารพ บางคนไม่ต้องเป็นผู้นำ แต่ทุกคนกลับอยากเดินตาม เพราะพลังที่แท้จริง ไม่จำเป็นต้องยกระดับเสียง แต่ยกระดับความรู้สึกของคนรอบข้าง แค่เขายืนอยู่ตรงนั้น บรรยากาศก็ดูฉลาดขึ้น เขาไม่ได้สร้างภาพ แต่เขาสร้างความรู้สึก ไม่ใช่ความรู้สึกว่าตัวเองเหนือกว่า แต่เป็นความรู้สึกว่าโลกนี้ยังมีคนที่เข้าใจลึก แม้เขาจะนั่งเงียบในมุมห้อง คนอื่นกลับรู้สึกว่ามีใครบางคนที่ควรฟัง เขาไม่ได้ทำตัวน่าค้นหา แต่ความเรียบง่ายของเขาทำให้คนอยากรู้จัก ไม่มีคำคมติดตัว แต่เขากลับกลายเป็นคำคมของใครหลายคน ไม่จำเป็นต้องตอบทุกคำถาม เพราะบางครั้งแค่เขานิ่ง คำตอบก็เกิดขึ้นในใจเราเอง เขาไม่ต้องเก่งทุกเรื่อง แต่เขาเลือกเก่งในเรื่องที่สำคัญจริงๆ เขาไม่ทำตัวให้เป็นจุดสนใจ แต่เมื่อเขาพูด ทุกคนกลับรู้สึกว่าฉันอยากฟังให้จบ บางครั้งเขาไม่ใช่คนแรกที่พูด แต่กลับเป็นคนสุดท้ายที่ทุกคนจำ เขาไม่เร่งรีบ ไม่วู่วาม แต่มีจังหวะเป็นของตัวเอง จังหวะที่คนอื่นรู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่ใกล้ เขาไม่เคยพูดให้ตัวเองดูดี แต่พูดเพื่อให้คนรอบตัวรู้สึกว่าตัวเองมีค่า เขาไม่พยายามเป็นที่รัก แต่กลับน่ารักในความสงบ ไม่ต้องพูดว่าฉันเข้าใจ แต่เรากลับรู้สึกว่าเขาเข้าใจเรามานานแล้ว คนบางคนไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย เพราะเขาคือหลักที่คนอื่นใช้เปรียบเทียบ และเมื่อคุณมีคนแบบนี้อยู่ใกล้ คุณจะเริ่มอยากนิ่งมากขึ้น อยากฟังมากขึ้น อยากเป็นคนฉลาดขึ้น โดยไม่รู้ตัว เพราะแค่เขาอยู่ตรงนั้น บรรยากาศก็ดูฉลาดขึ้น เขาไม่ต้องรีบตอบคำถาม แต่เขาตอบในเวลาที่ทุกคนเงียบ และกำลังต้องการคำตอบที่สุด เขาไม่เคยยกตัวว่าเป็นผู้รู้ แต่กลับมีคนเดินเข้ามาถามคำแนะนำ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาไม่ใช่คนที่ชนะในทุกการโต้วาที แต่เขาเป็นคนที่คนฟังแล้วรู้สึกอยากหยุดทะเลาะ เวลาคนอื่นกำลังพูดแข่งกัน เขาจะเงียบ และเงียบนั้นกลับดังกว่าเสียงทุกเสียง เขาไม่ใช่คนที่ขอความน่าเชื่อถือ แต่เขาสร้างมันจากทุกการวางตัว จากสายตาที่ฟังจริง จากท่าทีที่ไม่ได้เสแสร้ง เขาไม่ใช่คนที่ชอบเปิดเผยทุกอย่าง แต่ทุกคำพูดกลับมีชั้นลึก ให้คนอยากตีความ อยากรู้จักอีกนิด อีกนิด จนลึกเข้าไปถึงแก่น เขาไม่ได้แสดงตัวว่ามีความคิดเฉียบคม แต่เมื่อเขาพูด มักเป็นคำที่คนจำ เอาไปคิดต่อ แล้วกลายเป็นแรงผลักดัน เขาไม่เดินนำใครด้วยการประกาศ แต่แค่ยืนอยู่ ก็มีคนขอเดินเคียงข้าง เขาไม่เคยพูดว่า ฉันเป็นคนแบบนี้ แต่เขาแสดงให้เห็น ว่าเขาคือแบบนั้นจริงๆ เขาไม่ต้องแสดงความฉลาด เพราะเขารู้ว่า ความฉลาดที่แท้จริงไม่ใช่การรู้มาก แต่คือการรู้เมื่อไรควรพูด และเมื่อไรควรเงียบ เขาไม่พยายามจะควบคุมอะไร แต่กลับเป็นศูนย์กลางที่ทุกคนรู้สึกไว้วางใจ เมื่อเขาฟัง เรารู้สึกว่าเราสำคัญ เมื่อเขามอง เรารู้สึกว่าเราไม่ต้องแสดงอะไรเลย เขาทำให้เรารู้ว่า คนที่ฉลาดจริง ไม่ใช่คนที่ทำให้ตัวเองดูดี แต่คือคนที่ทำให้คนรอบตัวรู้สึกมีคุณค่า และเมื่อเขาอยู่ในห้อง บรรยากาศไม่ได้เปลี่ยนเพราะเสียง แต่มันเปลี่ยนเพราะพลังของความนิ่ง เพราะแค่เขาอยู่ตรงนั้น บรรยากาศก็ดูฉลาดขึ้น เขาไม่พูดคำใหญ่โต แต่กลับสะกิดใจคนฟังให้คิดได้ไกลกว่าที่เคย เขาไม่วิจารณ์ใคร แต่การเงียบของเขากลับทำให้คนบางคนเริ่มสำรวจตัวเอง เขาไม่รีบร้อนแสดงความรู้ แต่เขาฟังจนแน่ใจว่าทุกคำพูดจะไม่ทำร้ายใครโดยไม่จำเป็น เขาไม่ใช้คำพูดเพื่อเอาชนะ แต่ใช้เพื่อเชื่อมโยง เขาอาจไม่เป็นที่รู้จักของทุกคน แต่คนที่ได้คุยกับเขาจะไม่มีวันลืม เขาไม่กลัวความเงียบ เพราะเขารู้ว่า ในความเงียบคือพื้นที่ให้ความจริงได้ดังขึ้น เขาไม่เคยใช้ถ้อยคำประจบ แต่สิ่งที่เขาพูดกลับตรงใจคนฟังโดยไม่ต้องพยายาม เขาไม่เดินเข้าหาแสงไฟ แต่กลับกลายเป็นแสง ในที่ที่ใครหลายคนหลงทาง เขาไม่พยายามทำตัวพิเศษ แต่สิ่งที่เขาเป็น กลับทำให้คนรอบตัวรู้สึกว่าความพิเศษมีอยู่จริง เขาไม่แข่งขัน แต่เขากลายเป็นมาตรฐานใหม่ ที่ทำให้คนอยากพัฒนาตัวเองขึ้นไป เขาไม่บังคับให้ใครเชื่อ แต่ความจริงใจของเขาทำให้คนเปิดใจโดยไม่ต้องอธิบาย เขาไม่ไล่ล่าความสำเร็จ แต่เขามีเส้นทางที่มั่นคง ชัดเจน และสงบ เขาไม่เรียกร้องให้ใครสนใจ แต่คนที่เคยมองเขาเพียงครั้งเดียว มักหันกลับมามองอีก เขาไม่เติมเต็มห้องด้วยเสียง แต่เติมเต็มด้วยความหมาย เขาไม่ต้องยืนอยู่ตรงกลาง แต่เขาเป็นจุดที่คนเงยหน้ามองเสมอ เพราะแค่เขาอยู่ตรงนั้น บรรยากาศก็ดูฉลาดขึ้น เขาไม่พูดในสิ่งที่เขายังไม่เข้าใจลึกพอ และนั่นทำให้ทุกคำพูดของเขามีน้ำหนัก เขาไม่รีบตอบโต้ แม้จะถูกตั้งคำถามที่ยาก เพราะเขาให้เกียรติคำถาม เท่ากับที่ให้เกียรติคนถาม เขาไม่พยายามเป็นที่หนึ่งในวงสนทนา แต่คนกลับหันไปฟังเขาในวินาทีที่เขาเริ่มพูด เขาไม่ต้องสร้างภาพความมั่นใจ เพราะความมั่นใจของเขา คือความนิ่งที่มาจากภายใน เขาไม่บอกว่าเขาเข้าใจความรู้สึกคนอื่น แต่แววตาเขากลับสื่อให้เรารู้ว่า เขาฟังด้วยใจจริง เขาไม่พยายามเด่น แต่คนกลับจำเขาได้จากความรู้สึก เขาไม่ต้องสอนใคร แต่การเป็นเขา คือบทเรียนสำหรับใครหลายคน เขาไม่กลัวที่จะยอมรับว่าไม่รู้ เพราะเขารู้ว่าความไม่รู้ คือจุดเริ่มต้นของความรู้ที่แท้จริง เขาไม่พูดคำที่ดูฉลาด แต่คำธรรมดาจากเขา กลับทำให้คนฉลาดขึ้น เขาไม่พยายามมีคำตอบให้ทุกเรื่อง แต่เขามีคำถามที่ทำให้เราค้นหาคำตอบของตัวเอง เขาไม่แสดงความเหนือกว่า แต่กลับทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ต้องแข่งขันกับใคร เขาไม่รีบสรุปเรื่องราวของใคร เพราะเขาเข้าใจว่า เบื้องหลังแต่ละคน มีบางสิ่งที่ลึกกว่าที่สายตามองเห็น เขาไม่พูดถึงตัวเองมากนัก แต่ทุกคนกลับพูดถึงเขา เขาไม่พยายามจะเปลี่ยนใคร แต่แค่ได้อยู่ใกล้เขา เราก็เริ่มเปลี่ยนตัวเอง เขาไม่ต้องเร่งให้ใครเข้าใจ แต่คนกลับค่อยๆเข้าใจเขา ด้วยความรู้สึกที่จริง เพราะแค่เขาอยู่ตรงนั้น บรรยากาศก็ดูฉลาดขึ้น เขาไม่จำเป็นต้องทำตัวให้เข้าได้กับทุกคน แต่กลับเป็นคนที่ทุกคนอยากเข้าใจ เขาไม่แสวงหาการยอมรับ แต่สิ่งที่เขาเป็น กลับทำให้คนยอมรับโดยไม่ต้องร้องขอ เขาไม่พยายามเปล่งประกาย แต่กลับมีบางอย่างในตัว ที่ทำให้คนมองไม่ละสายตา เขาไม่ต้องรีบร้อนในการเติบโต เพราะเขารู้ว่า สิ่งที่ยั่งยืน ต้องใช้เวลา เขาไม่ยอมลดตัว เพื่อให้คนอื่นพอใจ แต่ก็ไม่เคยยกตัว เพื่อให้ใครรู้สึกด้อย เขาไม่เอาชนะด้วยเหตุผล แต่ชนะด้วยการรับฟัง เขาไม่เถียงเพียงเพื่อให้ถูก แต่เลือกจะนิ่ง เพื่อให้เรื่องนั้นไม่กลายเป็นรอยร้าว เขาไม่แต่งตัวเพื่อเรียกความสนใจ แต่คนกลับรู้สึกว่า เขาแต่งตัวด้วยความเคารพตัวเอง เขาไม่ใช่คนที่พูดประโยคปลุกใจ แต่การใช้ชีวิตของเขา คือแรงบันดาลใจเงียบๆ เขาไม่มองใครจากภายนอก และเมื่อเขามอง เรากลับรู้สึกว่าเราไม่ได้เล็กอย่างที่เคยคิด เขาไม่เปลี่ยนวิธีคิดของใครด้วยคำพูด แต่เปลี่ยนด้วยการเป็นตัวอย่าง เขาไม่บอกว่าตัวเองเป็นคนลึกซึ้ง แต่แค่พูดไม่กี่คำ เราก็รู้สึกว่าความคิดเขาไปไกลกว่าที่เราคาดไว้ เขาไม่วิ่งตามโอกาส แต่เดินด้วยจังหวะของตัวเอง และโอกาสก็เดินมาหาเขาเอง เขาไม่อธิบายว่าอะไรคือความสำเร็จ แต่การวางตัวของเขา คือคำตอบที่ชัดที่สุด เขาไม่ได้มีอะไรพิเศษ แต่เขาเป็นคนธรรมดา ที่ทำให้ธรรมดาดูน่าจดจำ เพราะแค่เขาอยู่ตรงนั้น บรรยากาศก็ดูฉลาดขึ้น เขาไม่แสดงความเกรี้ยวกราด แม้ในวันที่ถูกเข้าใจผิด เพราะเขารู้ว่า ความเงียบในเวลาที่ถูกท้าทาย มีพลังมากกว่าการโต้กลับด้วยเสียงดัง เขาไม่เคยใช้คำหยาบเพื่อป้องกันตัว แต่กลับใช้ความมั่นคงภายใน เป็นเกราะที่ไม่มีใครมองเห็น เขาไม่อวดภูมิความรู้ แต่ในบทสนทนา เรากลับเรียนรู้จากเขาโดยไม่รู้ตัว เขาไม่ด่วนสรุปใครจากเรื่องเล่าปากต่อปาก เพราะเขารู้ว่า ทุกคนต่างมีบทหนึ่งในชีวิตที่ยังไม่ได้ถูกเปิดเผย เขาไม่ทำตัวลึกลับ แต่ความสงบของเขากลับทำให้คนรู้สึกอยากเข้าไปค้นหา เขาไม่ต้องพูดคำว่าให้เกียรติ แต่ทุกการฟัง ทุกการเว้นจังหวะ มันแสดงถึงความเคารพอย่างจริงใจ เขาไม่เคยตั้งตัวเป็นผู้ตัดสิน แต่กลับกลายเป็นที่ปรึกษาโดยธรรมชาติ ที่ใครๆก็อยากเปิดใจ เขาไม่รู้ไปหมดทุกอย่าง แต่เขารู้วิธีถาม และรู้ว่าเมื่อไรควรเงียบเพื่อฟัง เขาไม่เร่งผลลัพธ์ เพราะเขาให้ความสำคัญกับกระบวนการ มากกว่าความเร้าใจของชัยชนะชั่วคราว เขาไม่ใช่คนที่วิ่งเข้าเส้นชัยเร็วที่สุด แต่เป็นคนที่เดินไปถึง โดยไม่ทิ้งความเป็นมนุษย์ไว้ข้างทาง เขาไม่ทำตัวให้โดดเด่น แต่เขาทำให้ความคิดดี กลายเป็นเรื่องธรรมชาติในทุกวัน เขาไม่แสดงความเหนื่อย แต่เรากลับรู้ว่าเขาเคยล้ม และลุกขึ้นอย่างเข้าใจชีวิต เขาไม่พูดคำว่าผมรู้สึกบ่อยนัก แต่คนฟังกลับรู้สึกว่าเขาเข้าใจทุกอย่าง เขาไม่สร้างภาพในโลกออนไลน์ แต่ความจริงของเขากลับสะท้อนออกมาในทุกจังหวะชีวิต เขาไม่เปลี่ยนคนอื่นด้วยคำพูด แต่เปลี่ยนโลกใบเล็กๆ ด้วยการยืนอยู่ตรงนั้นอย่างเงียบๆ เพราะแค่เขาอยู่ตรงนั้น บรรยากาศก็ดูฉลาดขึ้น เขาไม่เคยรีบสรุปคนจากวันแรกที่เจอ เพราะเขารู้ว่า บางความลึกต้องใช้เวลาก่อนจะมองเห็น เขาไม่สนใจจะเปลี่ยนโลกทั้งใบ แต่เขาเปลี่ยนความรู้สึกของคนที่อยู่ตรงหน้า ด้วยความตั้งใจจริง เขาไม่ต้องมีชื่อเสียง แต่ทุกที่ที่เขาเคยไป มีร่องรอยของความจริงใจทิ้งไว้เสมอ เขาไม่ไล่ตามคำชม แต่คำชมกลับวิ่งมาหาเขา จากคนที่เห็นคุณค่าของความนิ่ง เขาไม่ปฏิเสธความอ่อนแอ เพราะเขาเข้าใจว่า ความแข็งแกร่งที่แท้จริง เริ่มต้นจากการยอมรับว่าตัวเองเคยล้ม เขาไม่เปลี่ยนสีหน้าตามอารมณ์คนรอบตัว แต่กลับทำให้คนรอบตัว ปรับใจให้สงบขึ้นเพียงแค่มองหน้าเขา เขาไม่ทำให้ใครรู้สึกด้อย แม้เขาจะรู้มากกว่า เพราะเขารู้ว่าการยกคนอื่นขึ้นสูง ไม่เคยทำให้ตัวเองเตี้ยลง เขาไม่พูดในสิ่งที่ไม่ได้ผ่านการคิด เพราะเขาให้ความสำคัญกับทุกคำ เหมือนให้เกียรติกับคนฟัง เขาไม่เคยเอาอดีตของใครมาตัดสินอนาคต เพราะเขารู้ว่า แต่ละคนต่างกำลังเขียนชีวิตบทใหม่ทุกวัน เขาไม่ใช้ความรู้เพื่อครอบงำ แต่ใช้เพื่อเปิดโอกาสให้คนอื่นได้เข้าใจตัวเอง เขาไม่เคยทำตัวลอยเหนือใคร แต่สิ่งที่เขาเป็น กลับทำให้เรายอมเงยหน้ามองด้วยความเคารพ เขาไม่พยายามทำตัวให้ลึกซึ้ง แต่สิ่งที่เขาพูด กลับฝังลึกในใจเรานานกว่าที่คิด เขาไม่หยุดที่แค่ฟัง แต่เขารู้ว่าเมื่อไรควรถาม และเมื่อไรควรอยู่เฉยๆข้างๆเรา เขาไม่ตัดสินใจด้วยอารมณ์ แต่ตัดสินใจด้วยความเข้าใจ ที่ผ่านการฟังมากพอ เขาไม่เคยแสดงว่าตัวเองสำคัญ แต่เมื่อขาดเขาไป เรากลับรู้สึกว่าอะไรบางอย่างในบรรยากาศมันหายไป เพราะแค่เขาอยู่ตรงนั้น บรรยากาศก็ดูฉลาดขึ้น เขาไม่ต้องเปิดเผยทุกบทเรียนในชีวิต แต่เพียงแววตาเขา ก็ทำให้เรารู้ว่าเขาผ่านอะไรมาไม่น้อย เขาไม่สร้างแรงบันดาลใจด้วยคำพูดอลังการ แต่ความเรียบง่ายของเขา กลับปลุกความคิดในใจคนเงียบๆ เขาไม่พยายามให้ใครเห็นด้วย แต่เขาเปิดพื้นที่ให้คนคิดต่าง โดยไม่มีเงื่อนไข เขาไม่มองความผิดพลาดเป็นจุดจบ แต่เขาใช้มันเป็นบันได ให้เขาเข้าใจชีวิตมากขึ้นทุกวัน เขาไม่แสดงว่าตัวเองแข็งแรง แต่เขาอดทนได้ แม้ในวันที่ไม่มีใครเข้าใจ เขาไม่ใช่คนที่พูดเพราะตลอดเวลา แต่เขาพูดในเวลาที่คำพูดมีความหมาย เขาไม่ต้องเป็นที่ยอมรับในทุกวงสนทนา เพราะเขารู้ว่า คุณค่าไม่ขึ้นอยู่กับเสียงปรบมือ แต่ขึ้นอยู่กับความเงียบที่ฟังอยู่จริงๆ เขาไม่ตอบสนองทันทีที่ถูกท้าทาย เพราะเขารู้ว่า ความนิ่งเป็นการตอบกลับที่ทรงพลังที่สุด เขาไม่ทำให้ใครรู้สึกน้อย เพราะเขาไม่เคยรู้สึกว่า ตัวเองต้องยิ่งใหญ่กว่าใคร เขาไม่ต้องเดินไวเพื่อไปให้ถึง แต่เขาเดินมั่นคง และถึงพร้อมกับความหมาย เขาไม่ใช้คำพูดเป็นเกราะป้องกัน แต่เขาใช้ความเข้าใจ เป็นสะพานเชื่อมใจ เขาไม่เคยหยุดเรียนรู้ แม้ในวันที่เขาเป็นผู้สอน เขาไม่ทำให้เรารู้สึกอายที่ไม่รู้ แต่ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยพอ ที่จะถาม เขาไม่ต้องยืนยันว่าตัวเองมีคุณค่า เพราะเขาใช้ชีวิตแบบที่ไม่ต้องพิสูจน์ เขาไม่เคยพูดว่าเขาเปลี่ยนชีวิตใคร แต่ใครหลายคน เปลี่ยนไปเพราะเขา เพราะแค่เขาอยู่ตรงนั้น บรรยากาศก็ดูฉลาดขึ้น เขาไม่จำเป็นต้องเป็นผู้นำ แต่ในทุกวงที่เขาอยู่ ความคิดของเขามักกลายเป็นเข็มทิศที่คนอื่นเงียบๆเดินตาม เขาไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองตามกระแส แต่เขาเปลี่ยนความรู้สึกของคนที่ได้คุย จนกระแสภายในใจเปลี่ยนตาม เขาไม่พูดคำว่ามีวุฒิภาวะ แต่การวางตัวของเขาทำให้คำคำนั้นมีภาพที่ชัดขึ้น เขาไม่จำเป็นต้องโดดเด่น แต่เขากลายเป็นความสงบที่ใครๆสังเกตเห็นได้ เขาไม่ทำให้คนรู้สึกผิด แต่ทำให้คนกล้ากลับไปทบทวนตัวเอง ด้วยรอยยิ้มที่ไม่ตัดสิน เขาไม่อธิบายว่าทำไมเขานิ่ง แต่ในความนิ่งของเขา มีเรื่องราวมากมายที่สอนเราโดยไม่ต้องเอ่ยปาก เขาไม่ถือความรู้เป็นอาวุธ แต่ถือเป็นของขวัญ ที่พร้อมมอบให้ในเวลาที่เหมาะสม เขาไม่ใช่คนที่ชอบยกตัวเองขึ้นสูง แต่กลับทำให้คนอื่นรู้สึกว่า ตัวเองไม่จำเป็นต้องต่ำ เขาไม่เร่งสร้างผลลัพธ์ให้คนเห็น แต่ผลลัพธ์กลับค่อยๆสะท้อน ผ่านการกระทำที่มั่นคงและต่อเนื่อง เขาไม่พูดในเวลาที่คนอื่นแค่ต้องการคำตอบ แต่เขาพูดเมื่อรู้ว่าคำคำนี้จะไม่ทำร้ายใคร เขาไม่เคยหลงทาง แม้จะเดินช้ากว่าใคร เพราะเขารู้ว่าทุกก้าวของเขามีเหตุผล เขาไม่เคยวางตัวสูง แม้คนรอบข้างจะยกเขาขึ้น เพราะเขารู้ว่าความเคารพที่แท้จริง เกิดจากความถ่อมตัว เขาไม่ใช่คนที่ดึงดูดสายตาแรกพบ แต่เขาคือคนที่ติดอยู่ในใจยาวนาน เขาไม่มองว่าตัวเองเหนือใคร แต่ทุกการกระทำกลับทำให้ใครๆมองเขาด้วยความนับถือ เขาไม่ต้องอธิบายว่าตัวเองเป็นใคร เพราะสิ่งที่เขาเป็น ชัดเจนกว่าทุกคำพูด เพราะแค่เขาอยู่ตรงนั้น บรรยากาศก็ดูฉลาดขึ้น เขาไม่ยืนยันในความคิดของตัวเอง แต่เขาเปิดพื้นที่ให้เราได้คิด และเมื่อเราคิดจนเข้าใจ เราจะพบว่าเขาไม่ได้พาเราเห็นแค่ความคิด แต่พาเราเห็นตัวเอง เขาไม่โต้กลับด้วยความร้อน แม้จะถูกกระแทกด้วยคำพูดที่เฉียบคม เพราะเขารู้ว่า อารมณ์ไม่เคยเป็นหลักฐานของความถูกต้อง เขาไม่เคยพูดให้ใครรู้สึกต่ำ แต่เขาทำให้เรารู้ว่า เรามีค่ามากพอ แม้ในวันที่เรายังไม่แน่ใจในตัวเอง เขาไม่สอนด้วยท่าทีของผู้เหนือกว่า แต่เขาเรียนรู้ไปพร้อมกัน อย่างคนที่รู้ว่าโลกยังมีสิ่งใหม่ให้ถ่อมใจรับฟัง เขาไม่สะสมคำพูดสวยหรู แต่เขาสะสมความเข้าใจที่ไม่ต้องพูด ก็ยังส่งถึงกันได้ เขาไม่ใช้ความเงียบเพื่อปิดกั้น แต่ใช้เพื่อเปิดโอกาสให้ทุกคนได้พูด เขาไม่เคยอวดสิ่งที่ตัวเองมี แต่สิ่งที่เขาเป็นทำให้คนอื่นรู้สึกอยากเป็นคนที่ดีขึ้น โดยไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครเลย เขาไม่หยิบยื่นคำปลอบใจแบบลอยๆ แต่เขายื่นการอยู่ข้างกัน ในจังหวะที่เราต้องการมากที่สุด เขาไม่แต่งแต้มตัวเองให้ดูซับซ้อน แต่เขาเข้าใจความซับซ้อนในใจคนอื่นได้ลึก ราวกับมองเห็นโดยไม่ต้องถาม เขาไม่พยายามควบคุมสถานการณ์ แต่เขานิ่งพอที่จะทำให้สถานการณ์หยุดไหว เขาไม่รีบให้คำตอบ เพราะเขาให้ค่ากับคำถาม เขาไม่ใช้ความคิดเพื่อวิเคราะห์แค่เรื่องภายนอก แต่ใช้เพื่อมองเข้าไปข้างในหัวใจคนฟัง เขาไม่จำเป็นต้องเดินนำ แต่เมื่อใครหลงทิศ คนคนนั้นมักนึกถึงเขาเสมอ เขาไม่ต้องการให้ใครยกย่อง แต่เขาใช้ชีวิตแบบที่คนเคารพ โดยไม่ต้องใช้คำพูดเลยแม้แต่คำเดียว เขาไม่เคยประกาศว่าเขาฉลาด แต่ทุกครั้งที่เขาอยู่ตรงไหน ที่ตรงนั้นก็ดูฉลาดขึ้นโดยอัตโนมัติ เพราะแค่เขาอยู่ตรงนั้น บรรยากาศก็ดูฉลาดขึ้น เขาไม่ต้องยืนอยู่ตรงจุดสูงสุดของห้อง แต่เมื่อเขานั่งอยู่ตรงมุมหนึ่ง ความรู้สึกปลอดภัยก็เกิดขึ้นรอบๆตัว เขาไม่จำเป็นต้องมีบทบาทสำคัญ แต่ทุกการมีอยู่ของเขาทำให้เรารู้ว่าเขาไม่ใช่แค่อยู่ แต่เขามีผลต่อความรู้สึก เขาไม่เร่งรัดให้ใครเข้าใจ แต่ความเงียบของเขาค่อยๆเปิดใจคน โดยไม่รู้ตัว เขาไม่ต้องเล่าประวัติชีวิตให้ใครฟัง แต่เพียงแววตา เราก็รู้ว่าเขาผ่านอะไรมามากกว่าเราคิด เขาไม่ใช้คำว่าฉันเข้าใจเธอ แต่การฟังอย่างแท้จริงของเขาทำให้เรากล้าเล่าทั้งเรื่องที่ดี และเรื่องที่เราไม่กล้าบอกใคร เขาไม่ใช้เหตุผลเพื่อข่มความรู้สึก แต่เขาใช้หัวใจทำให้เหตุผลและความรู้สึกอยู่ด้วยกันได้ เขาไม่เคยรีบเร่งในการพิสูจน์ตัวเอง เพราะเขารู้ว่า คุณค่าที่แท้จริง ไม่เคยต้องเร่งรีบ เขาไม่หลบเลี่ยงความขัดแย้ง แต่เขารู้จักทำให้ความขัดแย้ง ไม่ต้องกลายเป็นความเกลียด เขาไม่ใช่คนที่ยิ้มตลอดเวลา แต่รอยยิ้มจากเขา มักมาในจังหวะที่เราต้องการมากที่สุด เขาไม่มองคนด้วยสายตาวิจารณ์ แต่เขามองด้วยความเข้าใจ จนเรารู้สึกว่าเราไม่ต้องปกป้องตัวเอง เขาไม่พูดทุกความคิด แต่สิ่งที่เขาพูดล้วนผ่านการกลั่นกรองจนเหลือแต่ความหมาย เขาไม่ทำตัวให้ดูฉลาด แต่เขาทำให้คนที่อยู่ใกล้ รู้สึกว่าตัวเองก็ฉลาดขึ้นได้ เขาไม่เป็นแรงบันดาลใจที่ดึงดูด แต่เป็นแรงบันดาลใจที่ปล่อยให้เราเติบโต โดยไม่รู้สึกว่าถูกเปรียบเทียบ เขาไม่เคยต้องการให้ใครจำเขา แต่เมื่อเรานึกถึงช่วงเวลาที่เรียนรู้อะไรบางอย่าง เรามักนึกถึงเขาเสมอ เขาไม่พูดว่าเขาสำคัญแค่ไหน แต่เขาคือความนิ่งที่ทำให้ทั้งห้องมีทิศทาง เพราะแค่เขาอยู่ตรงนั้น บรรยากาศก็ดูฉลาดขึ้น เขาไม่ใช่คนที่ได้รับคำชมมากที่สุด แต่เขาคือคนที่ถูกพูดถึงบ่อยที่สุด ในบทสนทนาที่จริงใจ เขาไม่ใช่คนที่คนยกมือไหว้ด้วยความกลัว แต่คนกลับไหว้เขาด้วยความเคารพจากข้างใน เขาไม่เร่งสร้างความน่าเชื่อถือ แต่เขาสร้างมันทุกวัน ผ่านการไม่เปลี่ยนแปลงตัวตนเพื่อเอาใจใคร เขาไม่ใช่คนที่เดินเร็ว แต่ทุกก้าวของเขามั่นคงพอให้คนอื่นอยากเดินตาม เขาไม่ใช้เวลาในการโชว์ แต่ใช้เวลาในการอยู่ตรงนั้น อย่างมีความหมาย เขาไม่ปิดบังความอ่อนแอ และนั่นแหละ ที่ทำให้เขาแข็งแกร่งอย่างแท้จริง เขาไม่พูดว่าความรู้สึกสำคัญ แต่เขารับฟังทุกความรู้สึก จนเรารู้ว่าเรามีที่ยืน เขาไม่ยื่นความเห็นเพื่อเปลี่ยนเรา แต่เขายื่นความเข้าใจ ให้เรากลับไปเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยความสมัครใจ เขาไม่เลือกอยู่ใกล้เฉพาะคนเก่ง แต่เขาเลือกให้โอกาส กับคนที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองมีแสง เขาไม่เคยยกตัวสูง แต่ความถ่อมตัวของเขา กลับยกเราให้รู้สึกมีคุณค่า เขาไม่พูดถึงความสำเร็จของตัวเอง แต่เขาฉลองความสำเร็จของคนอื่น ด้วยรอยยิ้มที่จริงใจ เขาไม่ใช้คำสั่ง แต่ใช้ความไว้ใจ สร้างการเคลื่อนไหวที่ลึกกว่า เขาไม่วิ่งไล่หาโอกาส แต่เขากลายเป็นโอกาส ในชีวิตของใครหลายคน เขาไม่สนใจว่าจะมีเวทีหรือไม่ เพราะที่ใดมีการฟังจริง ที่นั่นก็เพียงพอสำหรับเขา เขาไม่จำเป็นต้องอยู่แถวหน้า แต่เมื่อเขาอยู่ ทั้งห้องก็ดูเหมือนจะเข้าใจอะไรมากขึ้น เพราะแค่เขาอยู่ตรงนั้น บรรยากาศก็ดูฉลาดขึ้น เขาไม่คาดหวังว่าทุกคนจะเข้าใจเขา แต่เขาเลือกจะไม่เปลี่ยนความจริงในตัวเอง เพียงเพื่อให้ใครยอมรับ เขาไม่พยายามเป็นแรงบันดาลใจ แต่เขาเป็น ในวันที่เราแทบไม่เหลือแรง เขาไม่เคยทำตัวให้ดูมีคำตอบ แต่กลับทำให้เรากล้าตั้งคำถาม เขาไม่เร่งรีบในบทสนทนา แต่เขาทำให้เรารู้ว่า ทุกถ้อยคำมีน้ำหนัก ถ้าเราฟังให้ลึกพอ เขาไม่พูดถึงความสำเร็จของอดีต แต่เขาใช้ปัจจุบัน สร้างบางอย่างที่คนอื่นรู้สึกได้ เขาไม่เคยชิงพื้นที่จากใคร แต่คนกลับยินดีเว้นที่ไว้ให้เขา เสมอ เขาไม่ย้ำคำว่าเข้าใจ แต่เขารับฟังแบบที่ทำให้เราเชื่อว่า เราถูกเข้าใจจริงๆ เขาไม่วิ่งตามเป้าหมายแบบคนเร่งรีบ แต่เขาเดินไปพร้อมความตั้งใจ ไม่หวือหวา แต่มั่นคง เขาไม่เลือกพูดในสิ่งที่คนอยากได้ยิน แต่เขาพูดในสิ่งที่เราควรฟัง แม้จะไม่มีใครพูดเรื่องนั้นมาก่อน เขาไม่พยายามเป็นคนพิเศษ แต่เขาทำให้ความธรรมดา กลายเป็นสิ่งที่น่าเก็บไว้ เขาไม่ยิ้มเพื่อต้องการความชื่นชม แต่เขายิ้มเพราะเขารู้ว่า ความอ่อนโยนเปลี่ยนบางวันให้เบาขึ้นได้ เขาไม่เคยบังคับให้ใครฟัง แต่คนที่ได้ยินเขา มักอยากฟังต่อโดยไม่รู้ตัว เขาไม่เคยวางท่ารู้มาก แต่เมื่อเราไม่รู้ เรากลับรู้สึกปลอดภัยที่จะถามเขา เขาไม่จำเป็นต้องอธิบายว่าเขาเป็นใคร เพราะทุกการมีอยู่ของเขา อธิบายสิ่งนั้นได้ดีกว่าคำพูด เขาไม่จำเป็นต้องทำอะไรใหญ่โต เพราะแค่เขาอยู่ตรงนั้น บรรยากาศก็ดูฉลาดขึ้น เขาไม่ใช่คนที่พูดจูงใจเก่ง แต่เขาทำให้เรารู้สึกอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง ตั้งแต่ยังไม่ทันพูดอะไรเลย เขาไม่แสดงตัวว่าเป็นผู้นำ แต่คนกลับเงี่ยหูฟัง และพร้อมเดินไปกับเขาโดยสมัครใจ เขาไม่พยายามทำให้ตัวเองดูดี แต่ความจริงใจในทุกการเคลื่อนไหว ทำให้เขาดูดีขึ้นในสายตาใครหลายคน โดยไม่ต้องเสริมแต่ง เขาไม่เคยต้องเปรียบเทียบกับใคร เพราะเขารู้ว่า คุณค่าของแต่ละคน ไม่ได้อยู่ที่เสียงปรบมือ แต่อยู่ที่ความเงียบหลังจากเรื่องราวจบลง เขาไม่เลือกใช้คำพูดที่สะเทือนอารมณ์ แต่เขาเลือกใช้จังหวะที่นิ่ง เพื่อให้คนฟังได้ยินเสียงของตัวเอง เขาไม่กลัวความเงียบ เพราะเขารู้ว่า ความเงียบไม่ใช่จุดจบของการสนทนา แต่มันคือพื้นที่ของความเข้าใจ เขาไม่ขัดจังหวะ แม้จะมีสิ่งที่อยากพูด เพราะเขาให้คุณค่ากับการฟัง มากพอที่จะรอ เขาไม่พูดเพราะอยากถูกยอมรับ แต่พูดเมื่อรู้ว่าคำพูดนั้น จะส่งผลต่อจิตใจคนตรงหน้า เขาไม่พยายามอธิบายตัวเองทุกครั้งที่ถูกเข้าใจผิด เพราะเขารู้ว่า ความจริงจะไม่ต้องอธิบายซ้ำ เขาไม่อ้างว่ารู้ทุกเรื่อง แต่เมื่อเขาพูด เรามักรู้สึกว่าเราเข้าใจมากขึ้น แม้ในเรื่องที่เราเคยสับสน เขาไม่ใช้ท่าทางข่มคน แต่เพียงแค่ยืนเฉยๆ ความมั่นใจของเขาก็ทำให้บรรยากาศเปลี่ยน เขาไม่สร้างภาพว่าเข้มแข็ง แต่เขาอ่อนโยนอย่างไม่ต้องพิสูจน์ เขาไม่สัญญา แต่เขาอยู่ในวันที่ไม่มีใครเหลือ เขาไม่แสดงความรักด้วยคำหวาน แต่เขาอยู่ในจังหวะที่คนต้องการ โดยไม่ต้องเอ่ยคำว่ารักเลยสักคำ เขาไม่บอกว่าเขามีอิทธิพล แต่แค่เขาอยู่ตรงนั้น บรรยากาศก็ดูฉลาดขึ้น เขาไม่เคยรีบร้อนในการแสดงความเห็น เพราะเขาเชื่อว่า ไม่ใช่ทุกสิ่งต้องมีคำตอบทันที เขาไม่พยายามทำให้ใครยอมรับเขาด้วยการพูด แต่ทุกการกระทำค่อยๆสื่อสารตัวตน ชัดเจนยิ่งกว่าคำใด เขาไม่ต้องย้ำว่าตัวเองมีหลักการ แต่เขายึดหลักนั้น แม้ในวันที่ไม่มีใครเห็น เขาไม่จำเป็นต้องอธิบายว่าคิดอะไร แต่เมื่อเราฟังเขา เรากลับเข้าใจตัวเองมากขึ้น เขาไม่พูดเพื่อเอาชนะ แต่เพื่อสะท้อนบางอย่าง ให้เราได้ฉุกคิด เขาไม่พยายามดึงความสนใจ แต่ทุกครั้งที่เขาพูด ทั้งห้องจะหยุดและฟัง เขาไม่เร่งจังหวะของตัวเอง แม้โลกจะหมุนเร็วแค่ไหน เพราะเขารู้ว่าความแน่นอน มักอยู่ในความนิ่ง เขาไม่เคยดูถูกคำถามใด ๆ เพราะเขารู้ว่า เบื้องหลังคำถามธรรมดา อาจมีความกล้าทั้งชีวิตของใครบางคนซ่อนอยู่ เขาไม่เปลี่ยนตัวเองเพื่อความพอใจของคนอื่น แต่เขาเปลี่ยนบางสิ่ง เพราะเขาอยากเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเมื่อวาน เขาไม่ต้องชูมือบอกว่าฉันสำคัญ แต่เมื่อเขาไม่อยู่ เรากลับรู้ทันทีว่าขาดอะไรบางอย่างไป เขาไม่สร้างความประทับใจทันที แต่เขาสร้างความรู้สึกมั่นคง ที่อยู่ในใจคนได้นาน เขาไม่จำเป็นต้องถูกเสมอ แต่เขาเลือกความเข้าใจมากกว่าการถูก เขาไม่อวดว่าตัวเองเก่ง แต่เขายินดีแบ่งปัน โดยไม่ต้องยกตัวเองสูง เขาไม่พูดเพื่อเรียกร้อง แต่เขาพูดเมื่อรู้ว่าคำของเขาจะปลุกบางอย่างในใจคน เขาไม่เดินเข้าไปพร้อมความยิ่งใหญ่ แต่แค่เขายืนอยู่ตรงนั้น บรรยากาศก็ดูฉลาดขึ้น